ในเชิงของผู้ออกแบบมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยในการออกแบบนอกจากความสวย เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของการดูแลรักษา เรื่องของความคงทน หรือแม้กระทั่งนวัตกรรมสมัยใหม่ต่างๆ พวกนี้มันคือองค์ประกอบที่ดีไซเนอร์ควรจะเอามาประมวลผลมาวิเคราะห์ เพื่อเลือกวัสดุต่างๆ ที่นำมาใช้ด้วยกระเบื้องสมัยใหม่ๆนะครับ มีการทำ texture ที่หลากหลายขึ้น ในแง่ของความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีของการผลิต และกระบวนการการผลิตทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นคงทนขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าดูในงานออกแบบของพี่เป็นหลักนะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเราจะใช้กระเบื้อง 70% เลยด้วยซ้ำส่วนใหญ่จะมากกว่าวัสดุธรรมชาติ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาหาเราเนี่ยต้องการคุณภาพที่ค่อนข้างเนียบแล้วก็ control ได้สำคัญอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของลายที่เป็น slab ชิ้นใหญ่ๆ เมื่อก่อนนะครับหินจะได้เปรียบตรงที่ว่าสามารถทำเป็น slab ชิ้นใหญ่ได้ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีมันสามารถทำให้กระเบื้องบางๆเนี่ยแผ่นใหญ่ได้มากถึงขนาดสูงถึง 3 เมตร บางที่3เมตร50จากสโลแกนที่ว่า Others See for We See More คำพูดนี้ค่อนข้างชัดเจนในตัวมันเอง เราพูดถึงกระเบื้องส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นวัสดุปูพื้น หรือไม่ก็ปูผนัง อย่างงานของ AAD หลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับที่เราทำเราก็พยายามทำวัสดุกระเบื้องให้เป็นอะไรที่มากกว่านั้น โดยการที่เราดึงความเป็นสุนทรียศาสตร์ใส่เข้าไป อย่างดีไซเนอร์เองยุคใหม่ๆเนี่ยก็คงมองเห็นภาพในมุมที่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน กระเบื้องเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันค่อนข้างพัฒนาไปเยอะพอสมควรเลย ถ้าเราลงไปในเชิง detail โอ้มันมีอะไรน่าสนใจมากกว่านั้น อย่างล่าสุดที่เคยได้ยินมาก็คือตัวกระเบื้องเนี่ยของ WDC เองเนี่ยก็มีการทำเรื่องของตัว microstructure ที่ทำผิวหน้าของกระเบื้อง มีทั้งส่วนจมและส่วนนูนในผิวหน้าเดียวกันได้ มันเกิดข้อดีคือมันทำให้เราเข้าใกล้หินธรรมชาติมากขึ้น วัสดุกระเบื้องบางรุ่นเนี่ยผสมผงเกรสเข้าไปที่ทำให้มีค่า stain resistance สูงขึ้นทำให้ทนทานต่อความสกปรกได้ อันนี้คือความน่าสนใจ มันทำให้เรา maintenance กระเบื้องเหล่านั้นได้น้อยลง เพราะว่ามันมีความคงทนแล้วก็ทนต่อความสกปรกสูงพอสมควร อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของความฝืด กระเบื้องบางรุ่นของ WDC เราใช้ Microtech Technology เวลาเราโดนน้ำเนี่ยค่าความฝืดของพื้นผิวเนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งอย่างนี้เหมาะกับการใช้ในพื้นที่ outdoor หรือสระว่ายน้ำส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชอบ เวลาที่ฝนไม่ตกหรือไม่โดนน้ำมันยังนุ่มสบายเท้าพอเราสัมผัสด้วยเท้าเปล่า แต่เวลาฝนตกปุ๊บความฝืดของกระเบื้องมันเพิ่มขึ้น อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากในเชิงการดีไซน์ และที่สำคัญที่สุดเราอยู่ในยุคที่ทุกคนใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม การที่ได้ฉลากเขียวขึ้นมาที่ว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เป็นส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆหลายๆครั้งที่พี่เลือกวัสดุที่ใช้งาน บางครั้งเราก็มองในเรื่องของฉลากเขียวด้วยเหมือนกันเพราะเราคิดว่าเราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการผลิตวัสดุหรือวัตถุดิบในโลกใบนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น พี่ว่าบทบาทของกระเบื้องในอนาคตน่าจะอยู่ในเทรนด์ที่เราน่าจะเห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นความหลากหลายของกระเบื้องมันจะไม่ใช่แค่สวยไม่สวยลายเหมือนวัสดุธรรมชาติหรือไม่เหมือนวัสดุธรรมชาติอย่างเดียวมันน่าจะมีฟังก์ชันอย่างอื่นเป็นตัวที่ทำให้ผู้ซื้อหรือผู้ใช้สอย concern หรือเอามาวิเคราะห์ในการเลือกกระเบื้องแต่ละชนิดด้วยเหมือนกัน จริงๆความประทับใจอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของวัสดุที่หลากหลายขึ้นรวมอยู่ในตัว flagship store ที่เดียวเลยมาทีเดียวแล้วก็ค่อนข้างเห็นวัสดุหลายอย่างวิธีการ display ของตัวโชว์รูมทำให้เราเห็นวัสดุที่หลากหลายแล้วก็เป็นไซส์ขนาดจริงการที่ได้เดินเข้ามาในโชว์รูมได้มาสัมผัสกระเบื้องจริงๆที่เป็นแผ่นใหญ่หรือแม้กระทั่งวิธีการต่อกระเบื้องแต่ละแผ่นมันได้ feeling ของการที่เราได้เห็นของจริงๆเกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวทีมงานที่ให้ความรู้ตั้งแต่วิธีการติดตั้งหรือคุณสมบัติต่างๆของวัสดุกระเบื้องแต่ละชนิดหลายๆรุ่นหลายๆชนิดของกระเบื้องเปิดโลกพี่มากพอสมควรเลยบางครั้งเราอาจจะ concern หรือโฟกัสแค่ความสวยอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่เป็น detail อยู่ในนั้นเยอะไปหมดเลยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมีหลายโซนให้เลือกชมหลุดออกจากโชว์รูมกระเบื้องทั่วๆไปครับ